พบแล้วนะคะสำหรับเด็กน้อย สี่ คนที่เรียกว่ารอดชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะจากเหตุเครื่องบินตกซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ค่ะหลังจากที่น้องๆสูญหายไปในป่าแอมะซอนนาน สี่สิบ วันด้วยกันค่ะ ประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรของโคลัมเบียประกาศยืนยันแล้วค่ะว่าพบตัวเด็ก สี่ คนที่หายไปจากเหตุเครื่องบินตกเมื่อ สี่สิบ วันก่อนในป่าแอมะซอนทางตอนใต้ของประเทศค่ะโดยทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยโคลัมเบียนะคะก็ได้พบเด็กน้อยชาวโคลัมเบีย สี่ คนซึ่งมีอายุ สิบสาม ปี เก้า ขวบ สี่ ขวบ แล้วก็ทารกวัย สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นโดยประธานาธิบดีโคลัมเบียก็เปิดเผยว่าเด็กๆทั้ง สี่ คนเป็นผู้รอดชีวิตเพียงกลุ่มเดียวจากเหตุเครื่องบินตกซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ทหารนะคะก็เรียกได้ว่าพยายามออกตามหาตลอดเดือนที่ผ่านมาค่ะซึ่งการพบตัวน้องๆทั้งสี่คนในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนทั่วทั้งประเทศค่ะสำหรับเหตุเครื่องบินตกดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเครื่องบินเล็กแบบเชสนาสองศูนย์หกมีคนอยู่บนเครื่องทั้งหมดเจ็ดคนนั่นก็คือนักบินและผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่สองคนแล้วก็เด็กๆสี่คนค่ะได้ตกลงกลางป่าแอมะซอนในโคลัมเบียหลังจากได้ส่งสัญญาณเมเดย์ขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าเครื่องยนต์เนี่ยขัดข้องนักบินและผู้ใหญ่สามคนเสียชีวิตแล้วก็ได้พบร่างแล้วนะคะอยู่ใกล้กับซากเครื่องบินส่วนเด็กสี่คนพบว่าหายตัวไปซึ่งเจ้าหน้าที่พบร่องรอยว่าเด็กๆหายตัวเข้าไปในป่าค่ะ จึงทำให้ทหารกองกำลังพิเศษโคลัมเบียหลายร้อยนายนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยตลอดจนชาวบ้านที่ชำนาญพื้นที่ได้ร่วมกันปฏิบัติการค้นหาทั่วผืนป่าแอมะซอนซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พบร่องรอยนะคะทั้งรอยเท้าผ้าอ้อมใช้แล้วและขวดน้ำตกอยู่จึงมีความหวังค่ะว่าเด็กๆเนี่ยจะยังรอดชีวิตอยู่ในขณะที่ครอบครัวของเด็กๆก็ออกมาเปิดเผยว่าเด็กคนที่อายุมากที่สุดก็คือ สิบสาม ปีนี่แหละในกลุ่มเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเดินป่าแล้วก็มีความหวังว่าจะสามารถพาน้องๆรอดชีวิตได้ขณะที่กองทัพอากาศก็ได้มีการโปรยในเรื่องของใบปลิวจำนวน หนึ่งหมื่น ใบลงไปในป่าค่ะซึ่งในใบปลิวเนี่ยก็มีคำแนะนำเป็นภาษาสเปนแล้วก็ภาษาพื้นเมืองของเด็กๆเพื่อสื่อสารให้เด็กๆนะคะอยู่กับที่ซึ่งก็จะง่ายต่อการช่วยเหลือนอกจากนี้ในใบปลิวดังกล่าวนะคะยังมีคำแนะนำในเรื่องของการเอาตัวรอดพร้อมกับมีห่ออาหารแล้วก็น้ำดื่มบรรจุขวดให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพอเวลาผ่านไปหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์ในเรื่องของความหวังที่จะเห็นเด็กๆรอดชีวิตก็ยิ่งลดลงค่ะเพราะว่าในป่าเนี่ยก็เต็มไปด้วยอันตรายสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่ากลุ่มนักค้ายาเสพติดอีกทั้งในเรื่องของสภาพที่น้องๆจะต้องเอาตัวรอดในแต่ละวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะแต่ในที่สุดค่ะทุกคนปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พบเด็กทั้งสี่คนแล้วซึ่งสภาพของน้องๆนะคะก็อาการอ่อนแรงต้องการอาหารซึ่งจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะส่งตัวเด็กๆค่ะไปเข้ารับการรักษาพร้อมกับมีการประเมินในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ